วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษแสนพิเศษนะครับต้อนรับเทศกาลแห่งวันแม่นะครับผม ทางเต็นท์เรามีจัดโปรโมชั่นนะครับต้อนรับเทศกาลของวันแม่นะครับผมซึ่งเดือนนี้นะครับเป็นวันเป็นเดือนสุดแสนพิเศษนะครับเราลองตามมาดูนะครับว่ามีรถคันไหนบ้างที่เราจัดโปรโมชั่นนะครับตามมาครับ คันแรกเลยนะครับ Jazz จี เค คันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้เราไม่ขายนะครับเราขายต้อนรับวันแม่อยู่ที่ราคาสี่ บาทเท่านั้นเองนะครับผมจัดไป มาครับคันที่สองนะครับ Honda City คันนี้นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับเดิมทีเราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เราไม่ขายนะครับเราขายเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ Honda City คันนี้นะครับ คันที่สามนะครับคันนี้เลยนะครับเป็นรถครอบครัวอย่างดีเลยนะครับเจ็ดที่นั่งอเวนซ่าคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับเดิมทีเราขายอยู่ที่ สองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่วันนี้เราไม่ขายนะครับเราขายเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอเวนซ่าคันนี้นะครับ ต่อมานะครับรถกระบะเราก็จัดโปรโมชั่นนะครับคันนี้เป็นคันที่สี่นะครับ Isuzu D-Max นะครับคันนี้นะครับปี สองพันสิบ นะครับผมเดิมทีเราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่วันนี้เราไม่ขายนะครับเราขายเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ Isuzu D-Max คันนี้จัดเลยครับ และคันสุดท้ายคันที่เท่ขอยืนหล่อๆหน่อยนะครับรถคันนี้นะครับรถทำมาหากินนะครับ Suzuki Carry นะครับผมปีใหม่ๆปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์น้อยๆนะครับที่เรารีวิวกันไปนะครับเดิมทีเราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้เราไม่ขายนะครับเราขายเพียงนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเราปลดป้ายเลยครับคันนี้ครับคันที่ห้าสุดท้ายแล้วนะครับ
รถสวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร